นะวันนี้มาทำไข่ตุ๋นทรงเครื่องกันค่ะซึ่งเดี๋ยวนะกุ้งจะให้ดูแบบหุ้ยน่ากินมากอะ ท็อปปิ้งจะใส่อะไรก็ได้นะจะเป็นกุ้งเป็นปลาหมึกเป็นปูอัดอะไรก็ได้นะ อ่ะนี่นะคะทีนี้ตุ๋นนะเป็นเมนูง่ายๆนะแต่กุ้งไม่เคยทำเลยเพราะว่าเวลาลูกจะไปโรงเรียนใช่ป่ะจะไปซื้อเซเว่น <laughs> มาใส่ตู้เย็นไว้ตอนเช้าก็เวฟให้เขากินไม่เคยทำเลยค่ะแต่อันนี้พอมาดูแล้วเฮ้ยมันง่ายมากแล้วก็ดูแล้วน่ากินเนาะก็เลยแบบมาลองทำดูนะคะนี่ใช้ไข่ไก่นะคะไข่ไก่6ฟองนะคะ ตีไปเลย ไข่ไก่6ฟองวันนี้กุ้งใช้ไข่ไก่เบอร์2นะคะก็ตีให้ขึ้นฟูนะคะ ตีให้ขึ้นฟูเลย แล้วเราจะมีเดี๋ยวนะบอกไปทีละส่วนแล้วกันเนาะ ทำไข่ตุ๋นยังไงให้มันนุ่มนะคะไม่แน่นอะไรอย่างเงี้ย วันนี้อันนี้ได้สูตรมาจากครัววิชนีนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะอันนี้เราจะตีไข่จนขึ้นฟูเลยนะคะ แล้วเขามีเทคนิคเนี่ยแต่กุ้งจะบอกเทคนิคกุ้งก็ไม่เคยรู้เทคนิคนี้มาก่อนเนาะ พอตีไข่จนขึ้นฟูดีแล้วนะคะเขาจะใส่นะคะ อันเนี้ย อะไรนะ ซีอิ๊วนะคะซีอิ๊ว1ช้อนโต๊ะใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส1ช้อนชากุ้งจะใส่เข้าไปเลยนะคะ รสดีเนาะ1ช้อนชานะคะตีเข้าไป ตีให้เข้ากันนะคะตีให้เข้ากันแล้วอันนี้ที่จะเพิ่มความให้ไข่ตุ๋นของเรานุ่มนะคะก็คือใส่น้ำเปล่าไป300 มล.นะคะ300 มล.นะคะ แล้วตีต่อให้เข้ากันนะคะตีต่อให้เข้ากัน เดี๋ยวหมูสับเนี่ยหมูสับ150 กรัมเดี๋ยวเราใส่ทีหลังนะเทคนิคของเขาคือ ตีให้เขาเข้ากันก่อนเนาะ พอเขาเข้ากันแบบนี้นะคะเทคนิคของเขาก็คือของครัววิชนีนะคะเขาจะกรองค่ะกรอง 3-4 รอบนะคะเพื่อไข่ตุ๋นจะได้เนื้อเนียนแล้วก็ นุ่มนะคะเขาจะกรองแบบเนี้ย โอ้ อันนี้ที่มีเศษๆเพราะว่ากุ้งเอาหมูไปรวนเนาะเอาหมูไปรวนแล้วมันจะมีน้ำอยู่นิดๆถ้ากุ้งก็เลยเอามาใส่ในนี้นะคะมันจะได้มีแบบหวานๆน้ำเนาะน้ำหมู อ่ะเนี่ยเราจะกรองไปแบบนี้ค่ะ4รอบนะคะ4รอบ เห็นชัดไหมเอ่ย3แล้วเนาะ คือเป็นเมนูที่ทำง่ายๆใช้เวลาไม่นานเนาะแต่กุ้งไม่เคยทำเลย ส่วนใหญ่ก็ซื้อ <laughs> เนาะ อาศัยความสะดวกอ่ะโอเค และทีนี้นะคะเราจะมาใส่อันนี้กันเลยค่ะหมูสับนะคะหมูสับ150 กรัมเป็นหมูแดงเนาะ อ่ะแล้วเราทีนี้เราก็จะตีให้เข้ากันนะคะ หมายถึงว่าให้หมูกระจายตัวเนาะให้หมูกระจายตัว พอหมูกระจายตัวเสร็จปุ๊บอ๋อกุ้งลืมบอกไปค่ะท่านผู้ชมกุ้งลืมบอกไปว่าเนี่ยเราต้องไปตั้งน้ำอันนี้ก่อนนะหม้อซึ้งนะคะกุ้งไปตั้งน้ำร้อนไว้แล้ว เอ้ย ให้เขาเดือดเนาะอ่ะ เราจะได้ไม่เสียเวลานะคะ เราต้องไปตั้งน้ำร้อนรอไว้ก่อนนะคลิปมันจะได้ไม่นานเนาะ แล้ววิธีนะคะอ่ะอันนี้พอ เรา เอาหมูให้กระจายตัวดีก่อนเนาะ มันจะได้เอาไปหยอดในถ้วยให้มันได้ครบทุกถ้วยเนาะ และทีนี้ กุ้งจะเตรียมใส่อันนี้เลยค่ะกุ้งจะเตรียมถ้วยแบบนี้มาเนาะเพื่อจะแบบว่าหยอดเป็นถ้วยใครถ้วยมันไปเลยเนาะ อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะได้กี่ถ้วยนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้กี่ถ้วย หยอดไปไม่ต้องเต็มมากนะคะ เกือบเต็มเกือบเต็ม ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ ไม่รู้กุ้งเตรียมมา 6-7 ถ้วยคงไม่ถึงเนาะ ใส่ไปค่อนๆถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วเราจะไปนึ่งในน้ำเดือดจับเวลาประมาณ10 นาทีนะคะพอ10 นาทีเสร็จปุ๊บ เรามาดูกันว่าไข่มันจะสุกหรือยังเนาะ โอ้อันนี้หมูเยอะเลย เฉลี่ยไปให้มันได้แบบว่าอ่ะโอเค วันนี้กุ้งได้5ถ้วยนะคะถ้วยขนาดนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าขนาดไหนเนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะไปนึ่งกันนะคะกุ้งจะจับเวลา10 นาทีนะคะเราจะไปนึ่งกันเลยเนาะ เราจะเอาใส่ไปในหม้อซึ้งเนาะ10 นาทีนะคะจับเวลา10 นาที โอ้จะได้ไหมเนี่ยพระเจ้า จะหกไหมเนี่ย อ่ะ จะจับเวลาไว้10 นาทีเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พอ10 นาทีเสร็จปุ๊บเราจะมาใส่ท็อปปิ้งกันค่ะ ท็อปปิ้งของเขากุ้งมีกุ้งนะกุ้งที่ไปลวกแล้วเนาะแล้วก็หมูสับนะคะหมูสับก็ไปรวนมาแล้วเนาะแล้วก็จะมีกระเทียมเจียวและก็หอมนะคะเอาไว้โรยหน้าตอนที่ไข่ตุ๋นสุกแล้วแล้วก็มีพริกไทยโรยหน้านิดหน่อยนะถ้าใครชอบไม่ชอบก็ใส่ไปตามนั้นเนาะ ทีละ โอ้มันฟูสวยมากเลยไฟแรงไปปะ มันฟูมากเลยค่ะท่านผู้ชม นี่เห็นปะ นี่นะฟูมากเลยอะสงสัยกุ้งจะใช้ไฟแรงไปอะเดี๋ยวกุ้งลดไฟไปแล้วนะ อ่ะกุ้งเบาไฟอีกหน่อยแล้วกันเนาะ อันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวกุ้งมาตรงนี้เนาะ อ่ะแล้วทีนี้นะคะพอครบ10 นาทีแล้วนะจ๊ะ ครบเวลา10 นาทีเนาะเห็นชัดไหมกุ้งจะเปิดฝาแล้วนะ ว้าว ทีนี้เข้ามาวิธีการเช็คนะคะก็เอาไม้จิ้มไปนะคะ เนี่ยถ้าไม่มีอะไรติดมาแปลว่าเขาสุกแล้วและทีนี้ต่อไป เราจะหยอดท็อปปิ้งกันเลยนะคะท่านผู้ชม เราจะหยอดท็อปปิ้งกันไปนะคะอ่ะเอากุ้งใส่เลยค่ะ พอเอาท็อปปิ้งใส่นะคะแล้วเราจะนึ่งต่ออีก2 นาทีนะคะกุ้งจะจับเวลาอีก2 นาทีเนาะเดี๋ยวเราจะได้กินกันแล้ว อ่ะโอ้น่ากินไหม นะคะ แล้วกุ้งจะใส่อันนี้ไปนะคะ หมูสับค่ะคุณมีอะไรคุณก็ใส่ไปนะคะ คุณมีอะไรก็ใส่ไปได้เลยตามใจชอบไม่ว่าจะเป็นหมึกกุ้งปูอัดอะไรแบบนี้นะ ใส่เข้าไปค่ะ นึ่งต่ออีก2 นาที แต่ว่าต้นหอมเดี๋ยวเราค่อยมาใส่นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหี่ยวเนาะ อ่ะ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะใส่ไปประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะนึ่งต่ออีก2 นาทีนะคะจับเวลาไว้แล้วเนาะ อ่ะ ง่ายมากเนาะถ้าใครชอบช่วยกดติดตามเพจครูกุ้งสอนทำขนมและนวดหน้าเรียวให้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะครบเวลาแล้วนะคะกุ้งปิดเตาเลยนะ กุ้งปิดเตาเลย อุ้ยอ่ะเดี๋ยวยกออกมานะคะท่านผู้ชม เอาอะไรก่อนดีเอาหอมเจียวก่อนเนาะหอมเจียวใส่เข้าไปนะคะท่านผู้ชม หอมมากเลย อ่ะค่ะ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยต้นหอมนะคะต้นหอม อยากใส่อะไรก็ใส่ไปค่ะ อ่ะ สวยงามน่ากินไหมเนาะประมาณนี้นะคะประมาณนี้อ่ะถ้าใครชอบความเผ็ดร้อนก็ใส่เข้าไปค่ะพริกไทยนิดนึงนะคะอ่ะนิดนึง ในสูตรเขาไม่มีนะกุ้งมาใส่เอง อ่ะโอเคได้อยู่เนาะ นี่ จริงๆแล้วถ้าคุณกินเป็นอาหารเช้าก็ได้เนาะไม่ต้องกินข้าวอ่ะแบบเบาๆอ่ะเนาะกาแฟถ้วยนึงไข่ตุ๋นถ้วยนึงอะไรเงี้ย มันหวานอ่ะมันไม่เหมือน <laughs> ไข่ตุ๋นที่เราไปซื้อมาเลยอ่ะกุ้งรู้ละ เทคนิคนะคะกุ้งไปดูจากช่องกับข้าวกับตานะคะเขาบอกว่าเวลาเราลวนหมูเนี่ย เราลวนหมูอย่าไปใส่น้ำเยอะนะคะแล้วก็ไปลวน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 มันใช่ป่ะพอมันมีน้ำเหลือน่ะน้ำหมูที่ลวนอ่ะอย่าทิ้งนะคะเพราะว่ากุ้งก็เอามาใส่ในไข่ตุ๋นตะเกีย เหลือนิดๆหน่อยๆมันจะหวานมากเลยค่ะ มันจะหวานแบบอร่อยอ่ะกลมกล่อมอ่ะ ซึ่งปกติแล้วทำไข่ตุ๋นมันไม่ได้รสชาติอย่างนี้ มันหวานกลมกล่อม แล้วก็ไข่ตุ๋นนะ เนื้อไข่ตุ๋น มันนุ่มพอดีอ่ะ คือมันนุ่มพอดีคือแบบว่า บางทีแบบถ้าเราไปซื้อ คือมันละเอียดมันเนียนจัดจนแบบ ถ้ากินเยอะๆรู้สึกว่ามันเลี่ยนอ่ะแต่อันนี้เรายังมีรู้สึกว่าได้รสสัมผัสของไข่ยังมีแบบว่าไม่ละเอียดเนียนจนเกินไปอะไรเงี้ยกุ้งว่าโอเคเลยอะลองไปทำกันดูนะคะนี่อร่อยอ่ะ โอเคโอเคเลยเนาะ ลองทำกันดูนะคะเดี๋ยวกุ้งจะไปเขียนสูตรให้นะคะถ้าชอบช่วยกดติดตามเพจครูกุ้งสอนทำขนมและนวดหน้าเรียวให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณมาก